สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาแปดเป็นโจทก์ได้ยื่นฟ้องนางสาวพรรณิกาวานิชหรือว่าช่อเนี่ยครับ จำเลยในความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศหรือก่อให้เกิดความตระหนกแก่ประชาชนตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราสิบสี่วงเล็บสองและฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราที่แปด พฤติการกล่าวหาสรุปว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กของจำเลยให้ผู้อ่านเข้าใจว่าสถาบันถูกใช้เป็นอาวุธในการทำร้ายผู้เห็นต่างหรือฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองและบทกลอนคำทำนายในอดีตที่เป็นเหตุให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกอันเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยศาลอาญาประทับรับฟ้องไว้เป็นคดีหมายเลขดำออ่างห้าหกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังพนักงานอัยการยื่นฟ้องศาลสอบคำให้การแล้วจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดีศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเวลา เก้านาฬิกานะครับหลังจากนั้นทนายความได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวชั้นพิจารณาคดีศาลอาญา ก็พิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกันไปเป็นเงิน สามหมื่น บาทนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านช่อพรรณิกาวานิชนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นเธอมักจะออกมาโพสต์ข้อความต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งนั่นแหละครับทางด้านพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาแปดก็มองว่า สิ่งที่ทางด้านช่อพรรณิกาวานิชโพสต์นั้นเนี่ยครับมันเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะให้เกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ นะครับซึ่งการโพสต์ของเธอนั้นก็มีหลายโพสต์นะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงปลายปีไปจนถึงช่วงกลางปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณผู้ชมก็ดูสิห้าหกไปห้าเจ็ด หนึ่งปีห้าเจ็ดไปห้าแปดนะฮะ สาม สองปีสามปีสี่ปีห้าปีนะฮะ ห้าปีด้วยกันเนี่ยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นห้าปีหกปีนั้นเนี่ยฮะมีทั้งหมดกี่โพสต์แล้วหลังจากนี้เนี่ยเมื่อศาลประทับรับฟ้องไว้แล้วเธอก็จะต้องไปต่อสู้คดีก็รอดูว่าการแก้ต่างของเธอนั้นจะทำให้ศาลนั้นเชื่ออย่างที่เธอนั้นได้แก้ต่างหรือไม่อย่างไรเธอจะหลุดพ้นจากคดีนี้ไหมหรือว่าเธอนั้นจะต้องถูกรับโทษเข้าไปนอนในเรือนจำหรือไม่รอดูรอติดตามแล้วกันครับ